สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหลาวเงิน เมืองยางนะคะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย เสื้อผ้าก็ยังไม่เปลี่ยน อะไรก็ไม่เปลี่ยนนะคะ คือน้องหลาวเงินอะจะไปสวนกระเทียมนะคะ สวนกระเทียม กระเทียม เออ ใช่แหละ สวนกระเทียมนะคะ จะไปสวนกระเทียมที่พี่สะใภ้ปลูกไว้นะคะ ก็เลยจะไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ มันขึ้นหรือยัง หรือมันแบบว่า มันโตหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลยมันเป็นทางผ่านมาทางแบบว่า แม่น้ำนะคะ มีน้ำด้วย ก็เลยมาจอดถ่ายก่อนนะคะ จอดเปิดคลิปที่นี่เลย ก็คือแบบว่า นี่นะคะ โอ้โห น้ำเขียวจี๊ดเลย สีเหมือนต้นไม้เลยอะ สีเดียวกันเลย มันเป็นหน้าผาย หน้าผายกั้นน้ำนะคะ เวลาเขาจะทำนา ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเอาน้ำจากที่นี่แหละ เอาน้ำจากที่หน้าผายนี่นะคะ แล้วก็ไปทำไร่ทำนาเนี่ย แต่ว่าช่วงตอนนี้เขาไม่ทำนานะคะ เขาก็จะกั้นไว้ ปิดไว้ ก็ปิดไว้กั้นไว้นั่นแหละค่ะ ก็กั้นน้ำไว้ให้มันอยู่ที่เนี่ยนะคะ แล้วก็มันจะข้างหลังน้องหลาวเงินเนี่ย มันจะเป็นน้ำตก <laughs> ทางนี้เขาเรียกน้ำตก เพราะเมืองยางไม่มีน้ำตกนะคะ แค่น้ำมันไหลลงแบบว่า หน้าผายอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าเรียกน้ำตกแล้วค่ะ เล็กๆน้อยๆก็เรียกน้ำตกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาทำนาเสร็จเขาก็จะกั้นน้ำไว้ แล้วก็พอตอนสงกรานต์อะ หน้าสงกรานต์เขาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หน้าสงกรานต์ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลย เขาก็จะทำกระท่อมเล็กๆไว้ แล้วก็นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านล่าง ก็คือที่น้องหลาวเงินยืนอยู่อะ มันเป็นข้างบนนะคะ แต่ว่านี่จะเป็นด้านล่างลงไปเลย แล้วก็มันจะมีน้ำไหลไหลจากตรงนี้ลงไปนะคะ เนี่ย มันเป็นน้ำไหลแบบนี้ก็เรียกว่าน้ำตกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเป็นขั้นเป็นขั้นลงไปเลย แล้วก็เขาก็จะทำแพ ทำแพข้างๆ ตรงนี้ไปหมดเลย แล้วก็ทางนี้ก็ทำนะคะ เพื่อตอนสงกรานต์นะคะ เขาก็จะมาเที่ยว นั่งกินริมน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าก็ถ้าสงกรานต์ก็จะมี เขาก็จะมาขายปิ้งย่างหรือส้มตำอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาแบบว่า ก็เป็นที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ธรรมดา ธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะคะ เอาแบบธรรมชาติล้วนๆเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำไหลลงไปนะคะ ก็คือจากทางนี้เลยนะคะ น้ำจากทางนี้ไหลลงมา อันนี้น้ำมันมาจากตั้งไหนอะ สายไหน อ๋อ น้ำนี่มันจะเป็นสายทางปราสาทนะคะ หมู่บ้านปราสาท คือมันเป็นอยู่ทางเขต ก็จะเป็นทางหมู่บ้านปราสาทนะคะ คือตอนนี้เราออกไปไม่ได้นะคะ
มีบนห้องขายน้ำข้าว
อ๋อ นี่จะเป็นน้ำชื่อมันจะเป็นน้ำกาวนะคะ กาวเลย
จะมีเป็นทางตั้งนานเป็นขายน้ำย่างไม่มีน้ำของเสร็จ
น้ำกาวเลย อ๋อ ก็จะมีทางอีก ทางนู้นอีกอันนึงนะคะ น้ำ ทางนู้นจะเป็นสายน้ำจะเป็นน้ำยางนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำสายน้ำทางป่าซานนะคะ หมู่บ้านป่าซาน แต่ว่าเขาเรียกน้ำกาวนะคะ แล้วก็มันก็จะไหลลงมาแบบนี้เลย ก็ไหลลงไป ไหลลงไปเรื่อยๆ ก็ตอนต้นคลิป อ๋อ ต้นคลิป <laughs> ไม่ใช่ คลิปพี่โบฟองเนี่ย ตอนน้องหลาวเงินไปเชียงตุง <laughs> ที่พี่โบฟองมาเที่ยว แล้วก็แบบเป็นหน้าผานี้น้ำตกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือแบบนางมาบอกน้ำตกเหรอ น้ำตกเหรอ พอมาเจอ เนี่ยน้ำตกอะไร น้ำตกตรงไหน ก็น้ำตกแบบนี้แหละค่ะ ที่เมืองยางนะคะ มันไม่มีน้ำตกอะไรนะคะ ก็แบบนี้แหละ น้ำตกที่เราเรียกนะคะ เราไม่มีเราก็เรียกไปนั่นแหละ
จริงๆมันคือฝาจำนวน
แล้วก็มันจริงๆมันก็เป็น ฝายกั้นน้ำเวลาเอาทำไร่ทำนานั่นแหละ แต่ว่าเราแบบว่านำมาเป็นที่เที่ยวได้ไงคะ ก็คือสงกรานต์เราเที่ยวได้ สงกรานต์ก็ต้องเป็นน้ำ มันก็ต้องอยู่อะไรที่แบบน้ำๆนะ <laughs> ก็เลยเอาเป็นที่เที่ยว แล้วก็ทั้งน้ำก็ทั้งที่เที่ยว ทั้งที่แบบว่าทำนา ก็คือเข้ามาในนาแบบนี้เลยนะคะ
เมืองไทยไม่มี
นี่นะคะทุกคน เราเจออะไรเอ่ย เจออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฟางนะคะ ฟางอ่ะ เขาเก็บไว้แบบนี้นะคะ ทางนี้เขาเก็บแบบนี้เลย ทางไทยเขาเก็บยังไงเราไม่รู้นะ แต่ว่าทางนี้เราเก็บแบบว่า เก็บแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไว้เลี้ยงวัว เลี้ยงควาย ควายไม่กิน เลี้ยงวัว เอาเหรอ ควายก็กินว่ะ เลี้ยงทั้งวัวทั้งควายนะคะ ก็จะเก็บไว้แบบนี้เลย เหมือนกระท่อมน้อยๆ ตอนนี้เราก็ได้เวลาจะไปสวนกระเทียมนะคะ สวนหัวหอม หัวหอม <laughs> ทางนี้เรียกหัวหอมนะคะ สวนหัวหอมนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปสวนกระเทียมนะคะ คือเส้นเล็กนิดเดียวอะ ถ้าล้มก็คือล้มเลย หงายก็คือหงายเลย
เดี๋ยวแล้วอย่า
<laughs> เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรเนี่ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
หรือว่า
เส้นเดียวเลยมันเหมือนแบบตีนาใช่ไหม
ให้เธอลงก่อนเลย
<laughs> ลงได้ลงซะงั้นน้องหลาวเงินได้ลงซะงั้นนะคะ มันจะเป็น เขาเรียกเตนาคือเราเดินแบบเดินเตนาเลยนะคะก็อ๋อไม่ใช่เดินเตนาก็คือขับขึ้นเตนาทางนี้เส้นนี้เขาใช้กันนะคะนี่เขาก็จะปลูกสวนปลูกกระเทียมนะคะนี่ก็จะเป็นปลูกกระเทียมหมดเลยแล้วทางนี้ก็จะปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนะคะ ของพี่น้องเอ้ยของใครอะมอนเก้เหรอน่าจะของมอนเก้นะคะ ของคนมอนเก้นะคะ อุ้ยขาวๆทางนู้นคืออะไรคือสวนแตงนะคะ อุ้ยทำไมน้ำใสจัง ดูทุกคนน้ำใสมากมีเงาน้องหลาวเงินเนี่ย <laughs> ฮัลโหลอย่างเงี้ย น้ำใสมากเลยอ่ะอยากเล่นอ่ะอยากเล่นน้ำ คิดถึงตอนเวลาคิดถึงตอนเด็กๆอ่ะตอนนี้อยากกลับไปเด็กอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งโตมาแล้ววุ่นวายอ่ะ โตมาวุ่นวายไม่ใช่โตมาแบบ <sighs> ต้องคิดเยอะเนาะมันไม่ใช่เด็กๆที่แบบแม่ขอตังค์หน่อยแม่อันนี้หน่อยแม่อันนั้นหน่อย <laughs> โตมาก็ ทำเองเก็บเองซื้อเองอยากได้ก็ต้องซื้อไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ แค่นี้นะคะไม่มีอะไรมาก <laughs> ถ้าเป็นเด็กก็ ไม่รู้เรื่องอะไรก็แบบ แม่อันนี้แม่อันนู้นคนอื่นมีนี่คนอื่นมีอันนั้นอยากมีด้วยอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยนะคะ <laughs> โตมาภาระเยอะอย่างที่บอก ไม่น่าโต นี่นะคะ เป็นกระเทียมที่ พี่สะใภ้ปลูกไว้นะคะ มาปลูกที่นาไว้ อุ้ยสวยอะเขียวเขียวกิ๊ด ก็จะมีคนทำเยอะๆเลยทางนู้นก็ฝั่งนู้นก็เป็น กระเทียมหมดเลยนะคะทางนี้ก็กระเทียมทางนู้นก็กระเทียมส่วนทางนู้น แตงโมหรือเปล่า ได้แตงหรือเปล่าน่าจะใช่นะ อันนี้ต้นหอมจ้ะเหรอ นี่ต้นหอมแล้วนี่กระเทียม นี่นะคะจะเป็นเถียงนานะคะ เดี๋ยวมันนั่งพักแป๊บหนึ่ง วิวเมืองยาง ธรรมชาติ
ไม่ใช่คนไทย
ก็นี่กระเทียมไง <laughs> สวนกระเทียมเยอะเลย นี่นะคะ อะไรอะ เห็นไหมคะตรงนู้นน่ะมันจะเป็นภูเขาแล้วก็มัน เขา ทรงมันเหมือนช้างอะ เหมือนหรือเปล่า ก็เขาเรียกว่าถ้ำช้างนะคะ ก็จะเป็นที่เที่ยวที่หนึ่ง แต่ว่าเราออกไปไม่ได้นะคะ เราออกไปไม่ได้นะคะ แล้วก็มันมีประวัตินะ ถ้ำช้างอะ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ออกไปไม่ได้แน่แต่ ยืนมองอยู่ตรงนี้นะคะ
เนื่องจากโควิดเขาห้ามออกไป
ใช่ เนื่องจากโควิด ออกไปไม่ได้ คือถ้ำช้างเนี่ยมันมี พระครูบาบุญชุ่มอ่ะเขามา ทำพระธาตุไว้บนภูเขานี่นะคะ คือน้องหลาวเงินเคยไปนะ เคยขึ้นไปถึงภูเขานั้นด้วย แล้วก็มีพระธาตุข้างบนมันจริงนะคะ น้องหลาวเงินเคยขึ้นไปถึง อยู่ สวยนะคะ คือมันธรรมชาติอะ เดี๋ยวถ้าแบบบ้านเมืองมันปกติน่าจะได้ไปเที่ยวอยู่นะคะ ได้ไปถ่าย คือมันสวยจริงอะ นี่นะคะ เว้ยเว้ยหมวก <laughs> กระเทียมที่ พี่สะใภ้ปลูกนะคะ คือมันเพิ่งเล็กๆเองอะมันยังไม่ใหญ่มากนะคะ คือมันพี่สะใภ้บอกว่าน้ำไม่ค่อยมีนะคะ น้ำไม่ค่อยมี มันก็เลย มันไม่ค่อยได้กินน้ำ ใบมันก็เลยแห้งนะคะ ดู ก็สวนกระเทียมก็มีแค่นี้แหละค่ะ มาเที่ยวมาดูนะคะ ว่าแบบมันดีอยู่หรือเปล่า <laughs> ยังดีอยู่นะคะ ก็รอให้มันใหญ่ กว่านี้อีกนิดนึง แล้วถึงเวลาเราก็จะมาเก็บ ใช่ไหม ก็ ออกจากสวนกระเทียมมาแล้วนะคะ โอ้ยโอ้ยผมฉัน ออก ที่นาที่สวนกระเทียมมาแล้วก็มา ยืนอยู่ที่จุดชมวิว ไม่ใช่จุดชมวิวละ ไม่ค่อยเห็นละ นี่เมืองยางนะคะ นี่ก็จะอยู่บน ดอยเลย มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยทำไมมัน เบลอๆมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น สนามบินเขาเรียกสนามบินนะคะ ก็จะกว้างๆแบบนี้แหละ แต่ว่าเมื่อก่อนมันมีเครื่องบินลงนะคะ ก็เลยเรียกสนามบิน แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็จะมีเป็นวัดอะไรต่างๆนะคะ เป็นวัด จับสินมันนะคะ ส่วนถนนที่กว้างๆนี่ก็ตอนเย็นๆอ่ะจะมีคนแบบว่ามาเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะเป็นที่แบบว่าฝึกขับรถหรือว่า อะไรต่างๆนะคะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งอะไรอะที่แบบว่า หนุ่มสาวเขานัดเจอก็ได้นะคะ <laughs> คือที่มันกล้อง จัดอ๋อจุดนัดหมายเหรอ <laughs> จุดนัดหมายปลายทางหรือเปล่า เขาก็นัดกันมาที่นี่ได้นะคะ น้องหลาวเงินก็ไม่รู้นะ แต่เห็นบอกว่าเขา ขึ้นมาที่นี่บ่อยนะคะขึ้นมาที่นี่กันบ่อย
จะมา
แล้วก็เขาก็เห็นแบบว่ามาเล่นฟุตบอลอะไรก็มาเล่นอยู่นะคะ ออกกำลังกายขับรถหรืออะไรต่างๆ ก็แบบข้างบนนี่เลยค่ะ แล้วก็นั่งแบบว่ารับลมชมวิวก็ข้างบนเนี่ย
ตอนเย็นๆอากาศจะดีมากเลย
ใช่ คือตอนเย็นอะอากาศมันดีนะคะ อากาศมันจะดีมาก เพราะมันลมแบบลมเย็นๆนะคะ ไม่ค่อยร้อน คือเมื่อก่อนน้องหลาวก็ค่อยอันแบบว่า พาเพื่อนๆมานั่งกินซื้ออะไรมากินข้างบนนี่อยู่ค่ะ ก็
เป็นจุดเซลฟี่ด้วย
<laughs> จุดเซลฟี่ จุดนัดหมาย จุด รวมตัวรวมคน รวมเพื่อนรวมอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ร้อนละตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> เพราะมันร้อนเร็วร้อนมาก ยิ่งใส่เสื้อสีดำยิ่งร้อนกว่าเดิมนะคะ คือร้อนไปอีก โอ้ ร้อนแบบ ไม่อยากพูดค่ะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ คือมันร้อนแล้วอ่ะ มันร้อนร้อนสุดๆอ่ะ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะขอปิดคลิปข้างบนนี่เลย คือวิวสวยๆข้างบนนี่เลยนะคะ ก็น้องหลาวเงินก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วกดติดตามให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ